ครับเริ่มเกมครับฟอเรสต์เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวา
บรูโน่จ่ายลูกนี้เลเกลอนเปิดแม่เลยไปหมด บรูโน่ส่งมาให้อีริคเซน อีริคเซนส่งกลับบรูโน่ได้ยิงเรียบร้อยครับ สุดสวยเลยครับ
ยิงเต็มข้อจริงๆ ส่งไหลมาครับจังหวะนี้เราได้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
บรูโน่เปิดลูกนี้เคลียร์ไปได้ครับ
อีเรสส่งมาลูกนี้แรชฟอร์ดยิงตรงตัวครับ
จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง เข้าสู่ครึ่งหลังครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเคลียร์ บรูโน่แทงลูกนี้ มาติก้าเปิดลูกนี้ แม่เคลียร์ไปก่อน แมนยูเป็นผู้เล่นสองคนเลยครับอะไรก็มา เมสันเมาท์ได้ยิง ส่งไปให้กานาโช ไหลมาให้วันบิดส่งกลับมาให้บรูโน่ยิงเรียบร้อยครับ สุดๆอะครับ ลูกนี้ บรูโน่ตัดได้ ฮอยลุนไหลมาให้ซานโช ซานโชเลี้ยงมาแล้วครับซานโช เอายิงเรียบร้อยครับ โอ้โห ปิดกล่องเลยครับ
จบเกมครับเป็นเจ้าบ้านเก็บสามแต้มแรกไปครอง